สวัสดีครับ วันสองวันที่ผ่านมานี้มีการเปิดเผยจากผู้ใช้แอป Shopee ในประเทศไทยเป็นจำนวนมากครับ ว่าทำไมตัวแอปถึงดึงรูปในเครื่องไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์แชร์ โดยรูปต่างๆนั้นมีทั้งรูปที่จับภาพหน้าจอ รูปธุรกรรมทางการเงิน รวมไปถึงรูปส่วนตัวซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานของแอป Shopee เลยครับ จนเป็นประเด็นพูดคุยถึงเรื่องนี้ทั้งใน Facebook Twitter หรือในเว็บบอร์ดอย่าง พันทิป ดอท คอม ซึ่งมีลิงก์แนะนำวิธีเช็คด้วยครับ ผมแปะลิงก์ของพันทิปเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่มาที่ไปของเรื่องนี้ได้ครับ ซึ่งทาง Shopee เองก็ออกมาแจ้งว่านั่นเป็นบั๊กและทำการอัปเดตแอปทั้งบน Android และ iOS ไปแล้ว เพื่อทำการแก้ไข แต่คุณหนูเนย ผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพด้านการพัฒนาแอป ก็ได้ลองทำการแกะโค้ดแอปในเวอร์ชันใหม่และพบว่าในการอัปเดตแอปเป็นเวอร์ชันใหม่นี้ มีเพียงการย้ายตำแหน่งในการจัดเก็บรูปจากโฟลเดอร์สาธารณะ เป็นโฟลเดอร์ส่วนตัวเท่านั้นครับ ซึ่งผู้ใช้อาจเผลอเปิดได้อีก เพื่อนๆที่ต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโค้ดในตัวแอป ผมแปะลิงก์เพจของคุณหนูเนยไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ โดยคุณหนูเนยยังบอกเพิ่มเติมว่าผลของเรื่องนี้กระทบกับ Android เท่านั้น ส่วน iOS ขอไปเช็คอะไรเพิ่มเติมก่อน แต่ถ้าอยากกันเหนียวป้องกันเพิ่มเติมก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการปิดไม่ให้แอป Shopee เข้าถึงรูปและกล้องได้ง่ายๆ กันไม่ให้มีรูปหลุดโดยไม่ตั้งใจครับ วิธีการก็ทำได้ง่ายๆ เราไปเริ่มกันที่การป้องกันการเข้าถึงรูปกันก่อนครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะความเป็นส่วนตัว แตะรูปภาพ ในรายการแอปที่แสดงขึ้นมา เลื่อนลงไปยังแอป Shopee ด้านล่าง เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้มีการตั้งค่าเป็นรูปภาพทั้งหมด นั่นคือเข้าถึงรูปภาพทั้งหมดได้ ให้แตะเลือกแอป ในรายการที่แสดงขึ้นมา แตะเลือกไม่มี เพียงเท่านี้ตัวแอปก็ไม่สามารถเข้าถึงรูปในเครื่องของเราได้แล้วครับ และสำหรับ iOS สิบสี่ เพื่อนๆจะเห็นตัวเลือกรูปภาพที่เลือก เพื่อเลือกการเข้าถึงเฉพาะรูปที่เรากำหนดได้ด้วยครับ จากการป้องกันเข้าถึงรูป เราไปป้องกันการเข้าถึงกล้องกันบ้างครับ ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปยังหน้าจอความเป็นส่วนตัว ให้แตะกล้อง ในรายการแอปที่แสดงขึ้นมา เลื่อนลงไปด้านล่างยังแอป Shopee แล้วแตะปิดสวิตช์ เพียงเท่านี้แอป Shopee ก็จะไม่สามารถเข้าถึงรูป และการทำงานของกล้องได้จนกว่าเราจะอนุญาตนั่นเองครับ เพื่อนๆที่เป็นห่วงในเรื่องข้อมูลความเป็นส่วนตัว สามารถเข้าไปปิดได้นะครับ โดยยังคงสามารถใช้งานแอป Shopee ได้ตามปกติ ซื้อของต่างๆได้ เพียงแต่เวลาค้นหาด้วยรูปจะไม่สามารถทำได้จนกว่าจะอนุญาตให้ตัวแอปสามารถเข้าถึงรูปหรือการทำงานของกล้องได้นั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ